สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฮักกัยรุ่นที่1นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสมาพบกันในเส้นทางนี้ หัวข้อหลักในการที่เราจะเดินทางไปด้วยกันในวิดีโอซีรีส์นี้ก็คือคำว่า สร้างพระวิหารภายในนะครับ เพราะร่างกายของคริสเตียนเราเป็นวิหารเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตลอดหลักสูตรนี้ เราจะไม่ได้มาเรียนทฤษฎีหนักๆแต่เราจะมาใช้เวลาพักสงบให้พระเจ้าเข้ามาปรับรากฐานชีวิต ฟื้นฟูจิตวิญญาณของพวกเราให้กลับมาเข้มแข็งและงดงามอีกครั้งนะครับ และผมก็อยากจะบอกข่าวดีกับพี่น้องทุกคนว่า ในเส้นทางแห่งการฟื้นฟูนี้ เราไม่ได้เดินเพียงลำพังนะครับ ตอนนี้เราก็มีพี่น้องผู้ร่วมเดินทางในรุ่นที่1ก็ประมาณ100 คนทีเดียวเลยนะครับ มีทั้งพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่กรุงเทพเชียงใหม่พัทยาครอบคลุมทุกภาคเลยนะครับ และที่น่าชื่นชมยินดีมากๆก็คือ เรามีพี่น้องจากต่างประเทศก็ลงทะเบียนออนไลน์เข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ สิงคโปร์ฮ่องกง แคนาดา มาเลเซีย ไปจนถึงสปป.ลาวเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับส่วนใหญ่ในคลาสรุ่นหนึ่งของเราก็เป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้า และได้เดินทางกับพระองค์มาก็เป็น 10 ถึง 30 ปีกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวัยผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วมากมาย อายุก็ประมาณ 45 ถึง 70 ปีนั่นเลยนะครับ สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าพระเจ้ากำลังทำงานพร้อมกันในหลายๆพื้นที่และในหลายๆอายุหลายๆเพศวัย และพระองค์ทรงเรียกพวกเราให้มารวมตัวกันที่นี่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันผมก็อยากจะชวนพี่น้องทุกคน ลองสำรวจหัวใจตัวเองดูนิดนึงนะครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทำงานหนักมากขยันมากแต่ทำไม การเงินมันเหมือนกระเป๋ามีรูรั่วเก็บเงินไม่อยู่แถมบางคนก็อาจถึงขั้นเป็นหนี้เรื้อรังอีกด้วย หรือบางคนรับใช้พระเจ้ามาหลายปีแต่ลึกๆข้างในก็กลับรู้สึกเหนื่อยล้าแห้งแล้ง หรือบางคนกำลังสับสนในทิศทางชีวิตอยากจะได้ยินพระสุรเสียงนำทาง แต่พอตั้งใจพยายามจะฟังเสียงพระองค์ก็พบแต่ความเงียบและความว่างเปล่า พี่น้องครับถ้าคำตอบของคุณคือใช่ ผมก็อยากจะหนุนใจว่าคุณมาถูกที่แล้วครับ หลักสูตรฮักกัย 14 สัปดาห์นี้ได้ดีไซน์มาเพื่อหนุนใจและช่วยเหลือคุณในเรื่องดังกล่าว โดยเฉพาะเลยนะครับ พี่น้องครับเป้าหมายของหลักสูตรนี้ไม่ใช่แค่ให้ความรู้ หรือสอนวิชาการพระคัมภีร์ที่ซับซ้อน ไม่ใช่อย่างนั้น เป้าหมายที่แท้จริงที่ผมอยากจะเห็นที่สุดก็คือการฟื้นฟูพระวิหารภายใน ของพวกเรานะครับให้กลับมาสง่างามและเข้มแข็งกว่าเดิม เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้คุณได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริงมีชัยชนะในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในทุกๆวัน และจะได้มีชีวิตที่เป็นพระพรให้แก่ผู้คนมากมายได้ไงล่ะครับ พี่น้องครับการที่เราจะสร้างพระวิหารภายในให้กลับมาตั้งมั่นและสง่างามได้นั้น เราก็จะค่อยๆสร้างไปด้วยกันผ่านการดูคลิปวิดีโอในชุดนี้วันละ15นาทีทุกๆวันติดกันประมาณ14สัปดาห์นะครับโดยคุณก็จะได้รับการตอกเสาเข็มความเชื่อผ่านเสาหลักของพระวิหาร4ต้นดังนี้ครับ เสาวิหารต้นที่1คือ การรื้อฟื้นรากฐาน เราจะมาเรียนรู้ที่จะเลิกเหน็ดเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนดีด้วยแรงของตัวเราเองแต่จะกลับมามั่นใจในฐานะลูกที่รักของพระบิดารับพระคุณของพระองค์ให้เต็มล้นนะครับ เสาพระวิหารต้นที่2ก็คือการจัดลำดับชีวิตใหม่ เมื่อเราวางพระเจ้าไว้เป็นอันดับหนึ่งที่แท้จริงพระองค์ก็จะประทานสติปัญญาให้เราอุดรูรั่วทางการเงินและจัดระเบียบชีวิตใหม่ได้ครับ เสาพระวิหารต้นที่3ก็คือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ เราจะเปลี่ยนจากความรู้สึกสับสนให้กลายเป็นได้ยินและได้ฟังพระสุรเสียงของพระบิดาได้อย่างมั่นใจเพื่อจะดำเนินชีวิตตามการทรงนำได้อย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นครับ เสาพระวิหารต้นที่4ก็คือเมื่อวิหารภายในของเราเข้มแข็งแล้วเราก็จะส่งต่อพระพร โดยเปลี่ยนสนามการค้าสนามธุรกิจหรือครอบครัวของเราให้กลายเป็นพันธกิจ เป็นกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์หรือเป็นคริสตจักรบ้าน House Church ที่จะเป็นพระพรต่อคนรอบตัวเราได้ครับ และเพื่อให้เข้ากับวิถีชีวิตของพี่น้องวัยผู้ใหญ่วัยทำงานผมจึงดีไซน์รูปแบบการเรียนรู้ให้ง่ายและสบายที่สุดครับ คือในวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณจะได้รับคลิปวิดีโอสั้นๆ แค่วันละประมาณ15นาทีซึ่งคุณสามารถจะเปิดดูได้ตั้งแต่ตอนตื่นนอนหรือช่วงพักเบรกระหว่างวันสั้นๆหรือตอนก่อนนอนก็ได้ครับแค่15นาที ในวิดีโอก็จะมีภาพสไลด์ประกอบด้วยเพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ และผมก็จะส่งข้อพระคัมภีร์สั้นๆวันละข้อเข้าไปในกลุ่มไลน์เพื่อให้คุณจะได้ใช้ฝึกเฝ้าเดี่ยวและฟังพระสุรเสียงในแต่ละวันไปด้วย จากนั้น ในช่วงสุดสัปดาห์เราก็จะมาพบกันโดยประชุมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ1ชั่วโมง เพื่อสรุปบทเรียนแบ่งปันและหนุนใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและกันครับ ผมอยากจะย้ำประโยคนี้นะครับไม่ต้องกดดันตัวเองจนเคร่งเครียดแต่ให้เดินไปด้วยกันอย่างสบายๆโดยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นโค้ชส่วนตัวของคุณ ปล่อยใจให้สบายแล้วให้พระองค์นำทางนะครับ พี่น้องที่รักสิ่งที่คุณจะได้รับ ก็ไม่ใช่แค่ใบประกาศนียบัตรนะครับเมื่อจบหลักสูตรแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้น คือคุณจะได้มั่นใจในอัตลักษณ์ตัวตนใหม่ คุณจะมีชัยชนะเหนือเสียงฟ้องผิดและความหวาดกลัว เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคือวิหารที่มีชีวิตของพระเจ้า คุณจะพบวิธีติดตามพระเจ้าอย่างสมดุลไม่สุดโต่งหรือตกขอบเกินไป คุณจะมีสันติสุขในการทำงาน ทำธุรกิจ และสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างเหมาะสมกับอายุและอาชีพของคุณ ไม่รู้สึกอ่อนล้าหรือเคร่งเครียดเกินไปนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ ขอให้สบายใจได้ว่าพันธกิจ Big Miracle จะช่วยสนับสนุนประคับประคองคุณให้เกิดผลในการรับใช้ ในคริสตจักรท้องถิ่นที่คุณสังกัดอยู่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องย้ายสังกัดมาเข้าพันธกิจ Big Miracle นี้ และหากเรียนจบหลักสูตร คุณมีท่าทีแรงจูงใจใหม่ในการรับใช้พระเจ้าแล้วและคุณประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรได้ก็ให้สังกัดกับคริสตจักรที่คุณเป็นสมาชิกและคุณกำลังรับใช้อยู่นั้นต่อไปได้เลยนะครับ นอกจากว่าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกคริสตจักรใดไม่ได้สังกัดองค์กรใดแต่มีภาระใจอยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกและร่วมรับใช้กับพันธกิจ Big Miracle คุณก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้หลังไมค์นะครับ พี่น้องที่รักผมขอหนุนใจทุกคนด้วยพระวจนะในพระธรรมฮักกัยบทที่2ข้อ9ที่บอกว่า สง่าราศีของพระวิหารหลังใหม่นี้ จะยิ่งใหญ่กว่าวิหารหลังเดิม พี่น้องครับผมเชื่ออย่างสุดใจเลยนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังจะเข้ามาซ่อมแซมหรือฟื้นชีวิตคุณให้กลับมาสง่างามเข้มแข็งและเต็มเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้ามากกว่าเดิมแน่นอนครับ สำหรับก้าวต่อไปเพื่อให้พวกเราไม่พลาดในทุกๆการติดต่อสื่อสารก็ขอให้พี่น้อง เตรียมตัวง่ายๆตามนี้นะครับ ข้อแรกก็คือรอรับลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มฮักกัยรุ่นหนึ่ง ซึ่งผมจะส่งให้ทาง LINE ID ตามที่คุณลงทะเบียนมานะครับ ข้อ 2 พอกดเข้ากลุ่ม LINE เฉพาะกิจนี้แล้ว ซึ่งก็จะมีแค่พวกเราที่ลงทะเบียนเรียนเท่านั้นนะครับ ประมาณ100 คน ก็อย่าลืมทักทายแนะนำตัวและทำความรู้จักเพื่อนร่วมรุ่นกันนะครับ เราจะใช้กลุ่มไลน์นี้เป็นเหมือนพื้นที่ในการทำเวิร์กช็อปหรือส่งการบ้านแบบสบายๆ และใช้สำหรับนัดหมายเวลาที่เราจะประชุมแอปพลิเคชัน Zoom กันในแต่ละสัปดาห์นะครับ พี่น้องครับสุดท้ายนี้ผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในการเดินทางครั้งนี้ ฝากอธิษฐานเผื่อกันและกัน และขอให้ทุกคนเตรียมใจให้พร้อมที่จะรับการรื้อฟื้นฟื้นฟูพระวิหารภายในจากพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันในบทเรียนแรกสำหรับรุ่นหนึ่งในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและอวยพระพรทุกคนครับ สวัสดีครับ